ละเล่นสมัยเก่าเกลียวกราวเกลียงไกร บรรจงจีบสิบนิ้วขึ้นวางเคี้ยวทั้งคู่ แล้วทั้งคู่ รับฟังกระทู แล้วเพลงไทย เอ่ยแล้วเพลงไทย สดับรับรสกลอนสดเพลงอีแซวฝากลำนำตามแนวเพลงอีแซวยุคใหม่ เริ่มแล้วนะ จะบอกให้นะจ๊ะกระจ่างดวงใจ ว่าเตรียมการจัดงานสงกรานต์ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สงกรานต์นี้ยิ่งใหญ่จัดทั่วประเทศไทยหนอว่าครบสี่ภาคมีกิจกรรมหลายหลากมากเหลือหลา
ว่าจัดกันละสี่ภาคกันหรือจะแม่วันนาเขาจัดให้สงหันษากันทั่วประเทศไทยนอกจากการรดน้ำกันหนอว่าดำหัวละพวกเราไปเที่ยวกันทั่วหนอจังหวัดละมากมายมีกันหลายจังหวัดเขาจัดงานสงกรานต์
ย
แล้วพวกพี่ฟังสักหน่อยเป็นไร
เขาก็จัดที่จังหวัดระนองตัวเมืองสงกรานต์รู้เรื่องต้องไปเที่ยวกันให้ได้
จังหวัดอื่นมีไหม
มีจังหวัดเอิญเอิญก็ให้ท่านโปรดอ่านไอ้คันจะเล่าอาขยานมันจัดเนิ่นนานไป ไปดูภาคตะวันออกหนอว่าเชียงเหนือที่คนไทยไม่เชื่อ
ด้านนี้
บอกว่าใช่
ก็จัดงานยิ่งใหญ่กันนอกว่าหลาย
ฉะนั้นคำถามแรกค่ะ ขอเรียนถามท่านผู้ว่าทททเลยนะคะว่าตอนนี้ความพร้อมของการจัดงานไปถึงไหนแล้วคะท่านคะ
ครับในส่วนของก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบเรียนแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้การจังหวัดท่านรองผู้การจังหวัดท่านนายกเทศมนตรีท่านผู้มีเกียรตินะครับทุกๆท่านแล้วก็สื่อมวลชน ในส่วนของการเตรียมการนะครับเนื่องจากว่า งานเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นงานเทศกาลประเพณีที่มีวันที่ที่แน่นอนทุกปีอยู่แล้วนะครับก็คือ สิบสาม เมษายนแต่ว่าของการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะจัด ก่อนนะครับเพื่อเป็นการเริ่มงานแล้วก็เป็นการโหมโรงนะครับตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของการแสดงทั้งประวัติของสงกรานต์แล้วก็มีเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเล่าเรื่องแล้วก็สืบสานประเพณี นะครับนอกจากนั้นก็จะมีว่าเราอยากจะขอเชิญชวนเนื่องจากวันสงกรานต์ก็คือวันปีใหม่ไทย
ค่ะ
นะครับก็อยากจะให้ ท่านนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยนะครับได้ไหว้พระเสริมสิริมงคลก็จะมีเรื่องของการไหว้พระประจำรัชกาลซึ่งก็จะมีเก้าวัดแล้วก็จะมีวัดพระอารามหลวงชั้นหนึ่งนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีวัดที่จะต้อนรับผู้ที่อยากจะไปทำบุญนะครับแล้วก็ไปสืบสานประเพณีสงกรานต์ได้ทั้งหมดเนี่ยในกรุงเทพสิบสามวัด ก็จะถือว่าตรงนั้นในกรุงเทพในวันเปิดเนี่ยเป็นเรื่องของไฮไลท์แต่ที่อื่นอย่างที่ผมกราบเรียนแล้วเนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็จะ มี
Water War
เป็นสงกรานต์
สงครามน้ำ
ค่ะ
เล่นกันสนุกมากถนนชายหาดปิดเลย
ค่ะ
แล้วไปเล่นสงกรานต์กับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ขาวๆผอมๆสูงผมทองตาสีฟ้าสนุกนักท่องเที่ยวสนุกกับคนท้องถิ่นสนุกมากนะเสร็จแล้วย้อนกลับมาไปขึ้นเกาะสีชัง
ค่ะ
สงกรานต์อุ้มสาวลงน้ำ อันนี้ฟังแล้วอย่านึกว่าใครก็ไปเล่นได้นะฮะเป็นประเพณีโบราณอนุญาตให้ คู่บ่าวคือแฟนเนี่ยได้ใกล้ชิดกับ คู่สาว วันเดียวเท่านั้นแต่อยู่ในความดูแลและควบคุมของคุณพ่อคุณแม่นะฮะไม่ใช่ใครไปก็อุ้มสาวลงน้ำได้นะฮะเขาตีหัวเอาด้วยนะฮะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้บริหารนะคะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาร่วมแถลงข่าวกันในวันนี้ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน และก็พี่น้องชาวสื่อมวลชนนะคะ กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพอดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ท่านวิทยาผิวผ่องท่านติดภารกิจ ก็เลยมอบหมายให้ตัวดิฉันเองเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังกันว่าที่อยุธยาเนี่ยในช่วงของงานสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์กรุงเก่า ในปีนี้เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะคะสำหรับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกนะคะจากการที่เราได้เห็นว่า ช่วงสงกรานต์เนี่ยอยุธยาเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเล่นน้ำสงกรานต์กัน ก็จะเดินทางกันมาจากกรุงเทพมหานครด้วย จากจังหวัดใกล้เคียงนะคะ สุพรรณบุรีเองก็มาเล่นน้ำที่อยุธยาด้วยค่ะ ปทุมธานีก็มาอ่างทอง บางทีก็จะทั้งถึงนครนายกชลบุรีก็มาด้วย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาของการจราจรที่ค่อนข้างติดขัด
เป็น Midnight สงกรานต์โดยธรรมชาติ Midnight สงกรานต์ของเราเนี่ยเราจะจัดวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เมษายน เหตุผลที่จัดช่วงสั้นๆนะครับ เพราะว่า จัดยาวไม่ได้คนที่นั่นก็จะทำมาค้าขาย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พอจัดนานเนี่ย คนมันเยอะ รถมันก็ติด เพราะฉะนั้น คนที่นั่นเนี่ยเขาจะเขาจะเล่นสงกรานต์ในช่วงเวลาสั้นๆเด็จหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด คนสงขลาก็เรียกว่าสมเด็จเจ้าพระโคะ เพราะเดิมเนี่ยท่านเป็น เจ้าวาดวัดพระโคะก่อนที่ไป อยู่ที่ ไปดัง
เดียวกัน เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับภูเก็ตนั้นจะมีงานสงกรานต์ on the Beach and Phuket Bike Week สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งงานสงกรานต์นั้นจะมีตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสาม นะคะ ที่หาดป่าตอง ใครไปภูเก็ตก็ไปเล่นกันที่ป่าตองได้นะคะ ภูเก็ต Bike Week สองพันสิบเอ็ด นั้นก็จะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าจังคิลอน ซึ่งก็อยู่หาดป่าตองเช่นเดียวกันนะคะเถิบมาที่นครศรีธรรมราชค่ะ เขาก็จะมีงานเหมือนกันนะคะ ซึ่งงานนั้นก็จะเริ่มขึ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า นะคะ งานเทศกาลมหาสงกรานต์แห่งงานดานเมืองนครค่ะ จัดขึ้นที่บริเวณสวนศรีธรรมโศกราชนะคะ หอพระอิศวร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ กิจกรรม
กราบเรียนท่าน ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหลายๆจังหวัดนะฮะท่านตัวแทนจากจังหวัดต่างๆครับผมนายวิเชียร ปิยวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับได้รับการมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มานำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานมหาสงกรานต์ที่ตักบาตรนะครับ เราจะมีลาน เรียกลานน้ำพุ พระเดชพระคุณท่านบอกมาว่า เป็นภาษาพระที่เราสวดได้ฟังบ่อยๆ
เมืองกับอำเภอเรณูนคร ท่านคงเห็นสาวงามเรณูนครว่างามขนาดไหน นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ของจริงดีสวยมากกว่านี้อีกเยอะแยะเลยนำโดยท่านนายกเทศมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอยากชมสาวงาม ผู้ไทยแท้ๆนะครับ นี่คือสาวงามจากเรณูนครที่เป็นตัวอย่างให้ท่านดูในวันนี้ เพราะฉะนั้นท่าน ของอำเภอเมืองเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ครับ ของอำเภอเมืองจุดเด่นคืออะไรครับ จุดเด่นของอำเภอเมืองคือ ของนครพนมเนี่ยจะมีการขึ้นเรือบัสครับ ไปทอดผ้าป่า ระหว่างไทยกับลาวครับ ในวันที่ สิบสี่ หมายความว่า วันนั้นเนี่ยเราจะเอาเรือบัสนะครับ เรือบัสก็คือเรือแพที่ ขนรถขนอะไรต่างเนี่ยนะครับ เพราะจังหวัดนครพนมเดิมยังไม่มีสะพาน และสะพานเราจะเสร็จในเดือนสิงหานี้นะครับ เเราจะแห่เรือบัสนี่นะครับ ไปที่วัดพระศรีโคตบองของฝั่งลาว ไปทอดพระป่าที่นั่น แล้วก็กลับมาทอดพระป่าที่วัดพระธาตุพนมต่อ นะฮะ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมสองฝั่งโขงระหว่างไทยกับลาวนะครับ อันที่สองที่ของเราจะมีลักษณะต่างก็คือ ที่กรุงเทพมีถนนข้าวเหนียวข้าวสารขอนแก่นเป็นข้าวเหนียวของนครพนมเป็นข้าวปุ้นครับกินฟรีแล้วก็มีการประกวดซุ้มน้ำนะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย